ไปไหนมา
ไปกินเหล้ามา ทำไมเหรอ
มันใช่เหตุผลละแน็กนี่มันกี่โมงแล้ว
ก็ถ้าไม่ใช่เพราะคุณน่ะผมก็กลับมานานแล้ว
ทำไมฉันทำไม
ก็ไอ้พวกนั้นน่ะมันบอกผมว่าถ้าแฟนใครขี้เหร่สุดอ่ะให้กลับก่อน แล้วผมจะกลับได้ไงอ่ะผมไม่กลับหรอกผมจะกลับคนสุดท้าย เพราะว่าแฟนผมมาสวยที่สุดเลย คุณรู้ไหมตอนที่ผมอยู่ที่นั่นน่ะ ผมคิดถึงคุณตลอดเลย แต่ก็ยังไม่กลับเพราะผมคิดว่าแฟนผมสวยที่สุดแต่ก่อนกลับผมก็ยังซื้อข้าวผัดปูของโปรดคุณมาฝากด้วยนะ ไปที่รักเราไปกินกัน
ขอบใจนะแน็ก คุณจำได้ด้วยเหรอ แต่ฉันสวยขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ครับ
ไปแล้วรีบไปอาบน้ำกันเถอะ
โห พูดง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออง่ายดิมึงก็ลองไปพูดกับเมียมึงดิถ้ามันไม่ง่ายอ่ะกูไม่ได้ออกมานั่งกินเหล้ากับมึงแบบนี้หรอกกูจะได้มาเที่ยวกับมึงเหรอ
งั้นกูต้องไปลองดูแล้วแหละ
จัดไปเพื่อน
จะได้ผลไหมวะ เอาวะ ลองดู
มึงไปไหนมา
ไปกินเหล้ามา
น้อย นี่มึงไปกินเหล้าหน้าตาเฉยไม่กลัวกูแล้วหรือไง
เออทำไมก็เพราะคุณนั่นแหละผมเลยกลับมาช้า
ฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
ก็ไอ้แน็กเพื่อนผมอ่ะมันบอกว่าถ้าเมียใครสวยให้กลับก่อนผมเลยกลับคนสุดท้ายไง
มึงว่ายังไงนะ
เออ
มึงมานี่เลย
เออเออ
มึงมานี่
เออเดี๋ยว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 ตะกี้ผมพูดผิด
มึงพูดแบบนี้ได้ยังไงฮะ
นี่ ผมซื้อของโปรดมาฝากคุณด้วยนะ
อืม
ข้าวมันไก่ของโปรดคุณไง
ไอ้กอ กูชอบกินข้าวขาหมูไม่ใช่ข้าวมันไก่ มึงมานี่เลยนะ มึงมานี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย